มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มากินหมึกไข่น้ำมันครับพี่น้องเอ้ยหมึกไข่โตใหญ่ครับพี่น้อง เพียเละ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 โอ้ มาถ้วยมาพร้อมตรงข้างครับพี่น้อง สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มากินหมึกไข่น้ำมันครับพี่น้องเอ้ยหมึกไข่โตใหญ่ครับพี่น้อง เพีย เลดเฟดด้วยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆกันครับตอนสีเสาจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย แมวซีนจำมาเด้อพี่น้องจำแล้วจำแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะหมึกไข่เบ้าเปกครับพี่น้องตลาดน้องแค้น คือเก่าละพี่น้องตลาดน้องแค้น101ครับอาหารทะเลเด้อพี่น้องเด้อ เอาเจหน้าเฮียแดงเหมือนเดิมนะครับนุ่มเป็กนุ่มเป๊กครับพี่น้องเอาไปถ้าผมก็แวะซื้อได้พี่น้อง ไม่สดทุกมือพี่น้อง มาตัวแรกแห้งมันครับพี่น้องมานี่แซ่บๆเหมือนกันครับหมึกไข่หมึกไข่หมึกไข่พี่น้องเอ้ย เอาหาจักเล็กจักน้อยกันนะบุ้ยมันนี่ได้เหยียบมาใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เละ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 โอ้ โอ้ จะลำบากเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย แก่ผ่าท่านวะเนาะ น่าน จัดไปครับพี่น้อง เอามันหมดซะ โอ้หล่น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 พี่น้องหล่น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  โอ้มาเนี่ย มาครับลาดเราเด้อพี่น้องเอ้ยตัวแรกแห้งมันครับพี่น้องมึกไข่มึกไข่ครับพี่น้องพี่ โอ้ แม่มันสิเอาไม้เสียบหัวไว้พร้อมครับยันหัวเสียแล้วคือ ตัวแรกแห้งมันครับถอดหัวออกซะเกิน โอ้โห หัวน้ำใจลุมปูดิพี่น้อง มาถวยมาพร้อมตรงข้างครับพี่น้อง ไข่ พวก หัว หมดแล้วครับ โอ้ <coughs> รสชาติตัวหัวครับ จัดจ้านเสียเหลือเกิน โอ้ไข่อะ ปุ๊บ เมื่อไข่นี่ซับข้าวเหนียวเลยพี่น้อง ตัวผู้แก่ เรามองได้ครับไปครับสมองสุบันครับ ว้า แซ่บครับพี่น้องแซ่บ โอ้ มันนี่มีเศษสู้พี่น้องเอ้ย เอาใหม่กันพี่น้อง ขัดหัวไว้ ห้างหัวหลุด โทษทีพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ครับ แซ่บ ไข่ถูกตัวครับ ไข่ครับ โอ้โห <coughs> สุดยอดพี่น้อง รอบมือนะครับแฟนคลับสมองสบอนครับ มาเด้อนอกในประเทศครับพี่น้อง มาเด้อ พนักงานเติมน้ำมันครับ อยู่ปากทางสนามหมู่บ้านนี่พี่น้องแฟนครับ มื้อนี้ได้กินหยังน้อมันนะ จำซื้อเพิ่นบ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ย ถามอยู่หมู่บ้านพี่น้อง มาเอิดบ่ลืมเสื้อ อ่อนไข่ โอ้น้ำจิ้มติดมือพี่น้องเสียดาย พ่นหน่อยโยดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาจุดเลยพี่น้อง แม่สิเฮ็ดน้ำจิ้มได้สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่ต่อครับ ไข่ โอ้โห น้ำจิ้มแบบสะใจครับ บ่เผ็ดบ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ไข่หลายพี่น้องเต็มหม้อกอกเลย แม่หมูพี่น้องนี่กระดูกมันก็คือโอ้ยพ่อยำบ่ขาดแล้วแม่ มันก็คงจับกับ ปลาหมึกมีดูกพี่น้อง โทษทีเด้อพี่น้องเด้อ มันกัด โอ้ ซ้ำกว่าข้าวเหนียวยัดพี่น้อง โอ้ ไข่เต็มโกนหมอกอก จะเป็นบอกว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ฮะ สุดยอดพี่น้องเอ้ยความแซ่บความนัวบอกน้ำจิ้มรสเด็ดครับ โอ้ยบ่ต้องห่วงครับมาเด้อครับแฟนครับสมองสุบอนครับลองเบิ่ง ปลาหมึกไข่น้ำจิ้มมิลิเทหาดหรือหมักจุ่มก็ได้ครับพี่น้อง <coughs> ถือว่าแก้วอลังการครับมื้อนี้แซ่บ <coughs> สมคำล่ำลือครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ท้องกับหน้าผากครับพี่น้อง ปลาหมึกไข่ๆ ซ้ำข้าวเหนียวยัดไว้ละ สี่ห้าปั้นละพี่น้อง อัดลงไป อัดลงไป ตำลง ตำลง ส่ำมือบั้งไฟพี่น้อง แกนโคโลครับพี่โพ เคาะดังปึ้งปึ้ง หายก็กองเพลพุ่นละคือ เฮ้อ ก็ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยจุ๊ผัก จุ๊ผักครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง พาพี่พาน้องครับ กินข้าวสู่มื้อสู่เว็นครับพี่น้อง ผู้ใดบ่สำบายก็ให้ส่วงให้เซาครับ อ่ะ สโลแกน สโลแกนครับพี่น้อง เอาผู้ใดตาบอดให้มืนตาได้ครับ ย่างบ่ได้ขอให้ได้หันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดขาคดขางอขอให้ขาซื่อคิงนิ่งครับ ผู้ใดเป็นโรคเก้าโรคสิบ ขอให้ส่วงให้เซาครับ ผู้ใดบ่สำบกสำบายครับพี่น้องเอ้ย นอนติดเตียง ลุกก้องแกงขึ้นมา จิ้มปลาหมึกไข่ครับพี่น้อง ซอยคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ใส่กินบามบาม แล่นหันกุ้นๆครับพี่น้อง คือว่ายาดีครับพี่น้อง ข้าวน้ำสามปลา กินข้าวได้ครับ บ่มีโรคบ่มีภัยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ ผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผัก จุ๊ผักครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ จิ้วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อพี่น้อง อิ่มสุดยอดเลย แซ่บพี่น้อง